สวัสดีครับ Daimalaopai ในคลิปนี้นะครับ ช่วงหยิบมาเล่าครับ จะมาพูดถึงกล่องรถ Matchbox นะครับ คือกล่องรถกล่องไม้ขีดนะครับ ดูนะครับถ้าอย่างนี้ยนะครับ ตัวของกับตัวกล่องไม้ขีดนะครับ ถ้าหากว่ามาด้วยกันอย่างเงี้ยสมมุติว่าราคา 10 บาทนะครับ10 บาทนะฮะตัวกล่องเนี่ยจะประมาณ8บาท ตัวของแค่ 2 บาททำไมราคาเป็นแบบนั้นนะครับ กล่องจะราคาแพงกว่าของ เพราะว่าของที่อยู่มา 60-70 ปีนะครับ ตัวของเนี่ยมันเป็นเหล็ก มันยังคงอยู่แต่ตัวกล่องเนี่ยจะหายากครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับบางชิ้นนะครับ เป็นกล่องเปล่าได้ซ้ำไปครับเนี่ยผมซื้อมาอย่างเงี้ย ราคาประมาณ 3-4 พันบาทเลยนะครับ เฉพาะกล่องนะฮะเฉพาะกล่อง 3-4 พันบาทโดยที่ไม่มีเนื้อในนะครับ เนื้อในพอหาได้ครับกล่องหายาก เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยมันจะเสียหายง่ายกว่าเนื้อในครับเนี่ยแหละครับ Matchbox อย่างตัวนี้ครับ เก็บมาสภาพดีมากคากล่องนะฮะปี 1972 ก็ 53 ปีแล้วครับ ยังกริบอยู่เลยครับ เนี่ยนะครับ Daimalaopai นะครับ เราจะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับของหมวดหมู่งานนั้นๆนำมาเล่ากันนะครับ ยังไงก็ติดตามกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ